สวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพกับผมชื่อนายณัฐพลมีทาทอง ครูโรงเรียนอนุบาลเนินนารางห้วยแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขตสอง วันนี้จะมานำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมกับผมขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานทั้งหมดออกเป็น สาม ด้านนะครับ ก็คือ หนึ่ง ด้านการจัดการชั้นเรียน สอง ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ และ สาม ผลงานที่ภาคภูมิใจนะครับ หนึ่ง การจัดการชั้นเรียนเนี่ยคือผมเน้น ห้า ข้อหลักนะครับ ก็คือเรื่องของครูจะต้องมีลักษณะเป็นประชาธิปไตย วิธีการที่ครูใช้ปกครองชั้นเรียนเนี่ยจะต้องปกครองด้วยความยุติธรรม ยึดหลักประชาธิปไตย โดยการสร้างระเบียบกฎเกณฑ์ที่ทุกคนยอมรับและก็ยินดีปฏิบัติ นักเรียนจะได้อยู่ในห้องเรียนอย่างมีความสุขนะครับ สอง ครูใช้เทคนิคและทักษะการสอนที่เหมาะสมนะครับ นักเรียนหลากหลาย ครูต้องมีเทคนิคการสอนที่หลากหลายตามไปด้วย สาม ครูและผู้ครูปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม ใช้ระเบียบกฎเกณฑ์ที่ทุกคนยอมรับ สี่ ครูและนักเรียนมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะครับ ก็มีการไปเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อจะได้รู้ นะครับว่าที่บ้านเป็นยังไงจะได้นำมาปรับแก้ที่โรงเรียนนะครับ ห้า ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองเพื่อพัฒนานักเรียนนะครับ โดยมีการสร้างกลุ่มไลน์เครือข่ายผู้ปกครองเอาไว้ติดต่อสื่อสารเวลานักเรียนมีปัญหา หรือผู้ปกครองอยากปรึกษาคุณครูนะครับ ด้านที่สอง ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ ปัจจุบันเนี่ยมีนวัตกรรมทางการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับ โดยเฉพาะรูปแบบการสอนและก็เทคนิคต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย โดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นปรัชญา ทางการศึกษาที่แตกต่างกันออกไป บางนวัตกรรมนะครับก็จะมีความเชื่อเรื่องสารัตนิยม บางนวัตกรรมก็จะมีความเชื่อเรื่องปฏิรูปนิยม อัตถิภาวะนิยม หรือว่าพิพัฒนาการนิยมนะครับ ทั้งนี้ท่ามกลางรูปแบบการจัดการเรียนการสอนและเทคนิคที่หลากหลายเนี่ยมีส่วนที่ที่ใช้ไม่ได้ก็มีนะครับ อาจจะใช้กับพื้นที่หนึ่งได้ นะครับ พอเอาไปใช้กับอีกโรงเรียนหนึ่งก็ไม่สามารถใช้ได้ เนื่องจากว่าไม่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนในแต่ละท้องถิ่น ในฐานความเชื่อยุคการศึกษาแบบ สี่จุดศูนย์ และการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จะมีความเชื่อเรื่องความเป็นมนุษยนิยม ปฏิรูปนิยมนะครับ อัตถิภาวะนิยม แล้วก็พิพัฒนาการนิยม เพราะเริ่มมองเด็กเป็นตัวตั้งนะครับ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือ Student Center นะครับ รูปแบบการเรียนรู้ที่นำไปสู่ ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โมเดลที่ผมใช้ก็คือโมเดลสามกำลังสอ สามกำลังสอเนี่ยถูกออกแบบตามความเชื่อเรื่องมนุษยนิยม ปฏิรูปนิยม อัตถิภาวะนิยม และวิพัฒนาการนิยม โดยมีความผสมผสานของแนวคิดทฤษฎีหลายทฤษฎีนะครับ เช่นการสอนแบบเกม การสอนแบบสถานการณ์จำลอง การสอนแบบลงมือปฏิบัติ การสอนแบบร่วมมือเป็นต้นนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อนำนักเรียนไปสู่ไปสู่ความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้นะครับ ปรารถนาให้เป็นนวัตกรรมที่ ที่เป็นเชิงกระบวนการเรียนรู้อย่างเหมาะสมกับนักเรียนที่ที่ตัวเองอยู่ที่ตัวเองสอนนะครับ รายละเอียดของโมเดลสามกำลังสองก็จะมีอยู่สามสออยู่สามขั้น นะครับ แล้วก็มีส่วนย่อยอีกเก้าตัว ขั้นขั้นสอแรกนะครับ ก็คือขั้นสนุกก็จะมีส่วนย่อยขั้นสติสัมพันธ์ส่วนร่วม ขั้นที่สองคือขั้นสุข ก็จะมีสร้างแรงจูงใจสิกขาเสริมไอเดีย ขั้นที่สามขั้นสร้างสรรค์ ส่วนย่อยก็จะมีสร้างผลงานสะท้อนผลแล้วก็สรุปผล ขั้น แรกนะครับ ขั้นสนุกเป็นการสร้างทัศนคติ เพื่อเปิดใจนักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้ คือเน้นฐานใจเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเรียนรู้ ต้องสร้างบรรยากาศที่สนุกนะครับ โดยเฉพาะวิชาสังคมเนี่ย เอ่อ เป็นวิชาที่น่าเบื่อสำหรับเด็กๆอยู่แล้วนะครับ ต้องสร้างความสนุกตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เปิดใจก่อนอันดับแรก ส่วนย่อยข้อที่หนึ่งคือขั้นสติ สตินะครับ ในขั้นสนุกเนี่ยจะมีสาม สามขั้น มีสติสัมพันธ์แล้วก็ส่วนร่วม สติคือสร้างความระลึกชอบให้เด็กกลับมาอยู่กับเนื้อหาของเราให้ได้นะครับ สร้างความสนุกสนานใช้เกมสั้นๆ เพลงสั้นๆนะครับ ขั้นสัมพันธ์ก็คือต้องสร้างความสัมพันธ์ตั้งแต่เด็ก สองคนขึ้นไป นะครับ ขั้น ขั้นที่สามขั้นส่วนร่วมนะครับ ให้เด็กมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม สอที่สองขั้นสุขที่สองเป็นขั้นของความรู้ นะครับ หรือลงมือเรียนผ่านประสบการณ์ นะครับ มีสามขั้นตอนย่อยก็คือสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ทำให้เด็กเห็นภาพนะครับ ช่วยกระตุ้นการคิดของเด็ก ขั้นศึกษาเป็นขั้นศึกษาเรียนรู้ นะครับ เป็นขั้นศึกษาเรียนรู้ การ เสริมไอเดีย เสริมไอเดียให้กับนักเรียน เน้นให้เด็กเกิดความคิดแนวคิดใหม่ๆ เพื่อเป็นการสร้างชิ้นงานต่อๆไป สอสุดท้ายนะครับ สอขั้นสร้างสรรค์ขั้นที่สามเป็น ขั้นของทักษะกระบวนการ โดยเน้นที่ความคิดสร้างสรรค์ ต้องมีการสร้างชิ้นงานนะครับ สะท้อนผลบทเรียน ขั้นสรุปนะครับ จากการใช้ โมเดลสามกำลังสองในการจัดการเรียนรู้เนี่ย ก็ส่งผลทำให้นักเรียนนะครับมี คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสังคม ในระดับที่สูงขึ้นนะครับ และรางวัลที่ภาคภูมิใจนะครับ ที่เกิดขึ้น กับตัวนักเรียนก็คือนักเรียนได้รับรางวัลปีล่าสุดนะครับ ได้รับรางวัลมารยาทไทยรองชนะเลิศอันดับหนึ่งภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นตัวแทนของภาคเหนือไปแข่งขันระดับประเทศที่กรุงเทพมหานคร และจะได้เป็นแชมป์จังหวัดตลอดทุกปีก็คือเรื่องของการบรรยายธรรม การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะนะครับ ในเรื่องงานศิลปกรรมเราก็จะได้รับรางวัลเป็นประจำ เช่น โครงงานคุณธรรม การเล่านิทานคุณธรรมนะครับ รางวัลของครูที่ภาคภูมิใจนะครับ ที่ได้รับปีล่าสุดก็คือได้รับ รางวัลโล่ครูดีในดวงใจที่ผ่านมาเมื่อวันครู สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ไปรับโล่กับท่านรัฐมนตรีนะครับนาท่านณัฐพลทีปสุวรรณที่ครุสภานะครับ แล้วก็ตัวผมเองยังได้รับโล่รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และล่าสุดนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการสอนก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ OBEC Award รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ล่าสุดครับผมขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ